ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยครับไม่ใช่ปัญหาเล็กๆแล้วนะครับ ปัญหานี้ลามไปแทบทุกธุรกิจ ทุก sector ทุกอุตสาหกรรมเลยครับ และธุรกิจในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เป็นหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบแบบเต็มๆเลยนะ ถึงแม้ว่าวันนี้ครับในประเทศเราเนี่ยยังพอมี demand ในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านซื้อคอนโดอยู่ครับแต่บอกว่าปัจจัยหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยที่แพง ราคาอสังหาริมทรัพย์ที่สูงขึ้น แล้วก็ปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะครับมันส่งผลให้วันนี้ครับธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยปฏิเสธสินเชื่อบ้านเพิ่มขึ้นกว่า 70% เลยนะครับ 70% ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆเลยนะ ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่มีแผนว่าจะซื้อบ้านในช่วงนี้นะครับผมมี trick นะครับที่อยากจะมาแชร์กันนะครับว่าเราต้องวางแผนยังไงเตรียมความพร้อมยังไงครับเราถึงจะสามารถกู้บ้านแล้วผ่านในช่วงที่ทุกอย่างดูเหมือนไม่เป็นใจแบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปฟังกันครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงิน อสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ต้องบอกว่าในปี 2567 นี้ครับ เป็นอีกปีที่มีความท้าทายมากๆนะครับ ของคนในวงการอสังหาริมทรัพย์ ทั้งฝั่งของ Developer คนพัฒนาบ้านพัฒนาคอนโดขายเนี่ย อันนี้ก็เหนื่อยและนะครับในกลุ่มของผู้บริโภคอย่างเราครับคนซื้อบ้านซื้อคอนโดก็ต้องบอกว่าเหนื่อยไม่แพ้กันเลยนะ เพราะว่าวันนี้ครับหนึ่งในปัญหาที่ผมมองว่าเป็นปัญหาใหญ่แบบใหญ่มากจริงๆครับก็คือเรื่องปัญหาหนี้ครัวเรือนของบ้านเราเนี่ยแหละครับเพราะว่าวันนี้ครับประเทศไทยเรามีสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP สูงถึง 90% นะครับมูลค่าหนี้ครัวเรือนณสิ้นปี 66 นะครับอยู่ที่ 16.2 ล้านล้านบาท เป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับสูงจริงๆนะซึ่งถ้าเกิดว่าเรา zoom in เข้ามาดูกลุ่มหนี้บ้านหนี้อสังหาริมทรัพย์นะครับมีอีกกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากๆครับก็คืออสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในกลุ่มราคาไม่เกิน 3 ล้าน 1 ล้านถึง 3 ล้านเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับการจับตามองมากๆครับเพราะในช่วงที่ผ่านมานี้ครับเริ่มมีปัญหาคนผ่อนบ้านไม่ไหว และเป็นบ้านที่อยู่ในกลุ่มราคาไม่เกิน 3 ล้านครับมูลค่ารวมของหนี้ก้อนนี้ครับมีมูลค่าถึง 1.2 แสนล้านบาทด้วยกันเลยนะครับหนี้ที่ไม่เกิน 3 ล้านที่เริ่มผ่อนไม่ไหวเนี่ยซึ่งคนที่อยู่ใน sector นี้ส่วนมากก็จะเป็นคนที่กลุ่มรายได้น้อยถึงรายได้ปานกลางใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเราลองมาดูภาพรวมเราจะเห็นว่าเฮ้ยวันนี้คนเริ่มมีปัญหาการผ่อนบ้านไม่ไหวมากขึ้นนะครับย้ำว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ราคาน้อยกว่า 3 ล้านเนี่ยน่าเป็นห่วง ดังนั้นแน่นอนครับปัจจัยเชิงลบมาขนาดนี้มันหมายความว่าในปี 67 นี้ครับสถาบันการเงินต่างๆ ธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยก็ต้องยิ่งเข้มงวดกวดขันถูกไหมในการปล่อยสินเชื่อหรือการปล่อยกู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินเชื่อบ้านที่ราคาไม่เกิน 3 ล้านครับเพราะเขาต้องกังวลสิว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยกู้ออกไปแล้วเนี่ยแล้วได้ลูกค้าที่ผิดนัดชำระหรือทำให้เกิดหนี้เสียเนี่ยสุดท้ายปัญหามันก็กลับมาสู่ตัวธนาคารเขาเองถูกไหมครับดังนั้นเกณฑ์ในการพิจารณา criteria ต่างๆของธนาคารเนี่ยในปีนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเข้มข้นขึ้นเยอะมากเลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลวงในจากเพื่อนๆที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ทำบ้านราคาประมาณไม่เกิน3ล้านเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห เดี๋ยวนี้เข้มงวดมากสินเชื่อต่างๆเข้มงวดขึ้นเยอะจริงๆครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าการกู้ซื้อบ้านในปีนี้นะครับมันจะทำให้เรากู้ไม่ผ่าน 100% จะไม่มีวิธีทางอะไรเลยแบงก์จะปฏิเสธอย่างเดียวไม่ใช่นะครับคือต้องบอกว่าแบงก์ก็จะมีเกณฑ์การพิจารณาแหละครับเพียงแต่มันจะเข้มงวดขึ้นแค่นั้นเองซึ่งถ้าเรามีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวอย่างดีเนี่ยสุดท้ายแล้วเฮ้ยเขาก็ปฏิเสธเราไม่ได้ถูกไหมถ้า statement เราดีเราเตรียมความพร้อมดีสุดท้ายเราก็ผ่านอยู่ดีดังนั้นมันมีวิธีครับเพียงแต่อาจจะต้องมาเตรียมตัวกันสักนิดนึงก่อนนะครับดังนั้นวันนี้ครับผมมี 5 ข้อง่ายๆครับที่จะช่วยให้เรามา checklist นะครับเตรียมความพร้อมก่อนกู้บ้านในช่วงนี้วางแผนยังไงให้กู้แล้วสามารถกู้บ้านได้ผ่านแบบผ่าน 100% เลยครับข้อ1ครับก็คือให้เรามาดูความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ของเราก่อนเฮ้ยอันนี้ผมว่าใส่ดอกจันใส่ดอกบัวไว้เลยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยพูดภาษาคนง่ายๆครับก็คือไอ้บ้านที่เราจะซื้อเนี่ยเราสามารถผ่อนชำระมันไหวหรือเปล่าเป็นเรื่องที่ต้องมาคิดเรื่องแรกเลยคิดง่ายๆครับให้เราเริ่มจากดู budget ก่อนว่าเราอยากซื้อบ้านราคาประมาณเท่าไหร่1ล้าน2ล้านหรือ3ล้านนะครับพอรู้ราคาบ้านที่เราอยากได้ปุ๊บเนี่ยให้เรามาคำนวณเงินผ่อนชำระที่เราจะต้องผ่อนหลังจากเราซื้อบ้านหลังนั้นไปแล้วครับคำนวณง่ายๆแบบนี้ครับว่าบ้านล้านนึงเนี่ยถ้าผ่อน30ปีกลมๆนะตกผ่อนล้านละ 7,000 บาทบ้าน2ล้าน 14,000 3ล้าน 21,000นะครับคิดง่ายๆแบบนี้พอเราคิดออกมาแล้วเราจะรู้เงินผ่อนต่อเดือนเมื่อเราซื้อถูกไหมครับหลังจากนั้นครับให้เราเอาเงินผ่อนก้อนนั้นน่ะมารวมภาระหนี้ที่วันนี้เรามีทั้งหมดแล้วอ่ะรวมกันมันไม่ควรเกิน 50% ของรายได้นะครับงงไหมถ้างงมีตัวอย่างให้ดูด้วยครับสมมุตินะครับวันนี้สมมุติว่าผมทำงานประจำนะครับเงินเดือน 50,000 บาท ผมอยากซื้อบ้าน3ล้านบาทปัจจุบันผมมีผ่อนรถอยู่เดือนละ10,000นะครับลองคำนวณง่ายๆกันบ้าน3ล้านเนี่ยก็เอา3คูณ 7,000 ล้านละ 7,000 ใช่ไหมครับก็คือถ้าซื้อผมจะต้องผ่อนประมาณ 21,000 บาทนะครับผมมียอดผ่อนรถหนี้รถเดิมอยู่แล้ว 10,000 นะครับรวมภาระหนี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 31,000 บาทต่อเดือนนะครับซึ่งไอ้ 31,000 บาทหนี้ใหม่ที่รวมหนี้บ้านไปแล้วนะครับคิดเป็น 62% ของเงินเดือนหรือว่ารายได้ของเราดังนั้นถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยสำหรับผมอาจจะมองว่ามันเกิน criteria ไปนิดนึงดังนั้น แนะนำง่ายๆครับไปเคลียร์หนี้รถให้หมดหรือให้น้อยที่สุดก่อนนะครับพอคำนวณออกมาแล้วเนี่ยแนะนำนะว่าเราไม่ควรเกิน 50% ควรมีภาระผ่อนไม่เกิน 50% ของรายได้นะครับคือจริงๆถ้าเป็นตัวอย่างเนี้ยที่บอกว่าเฮ้ยยอดผ่อน 62% ของรายได้มันจะกู้ไม่ผ่านเลยไหมจริงๆต้องบอกว่ามีหลายธนาคารที่เขาสามารถดันเคสดันให้มันผ่านได้ครับมันสามารถนะแต่ว่าสำหรับในมุมของการวางแผนแบบ personal finance เนี่ยผมยังคงยืนยันว่าตัวเลข 50% เป็นตัวเลขที่พอจะอารุ่มอร่วยให้ได้ที่สุดแล้วเพราะจริงๆแต่ละเดือนมันจะมีรายจ่ายทั้งที่วางแผนไว้และรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาเยอะถูกไหมครับดังนั้นผมว่าอย่า อย่าประมาทในส่วนนี้ดีกว่า ป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแบบนี้ดีที่สุดครับ ข้อ2ครับคือต้องมาจัดการสุขภาพการเงินให้ดีก่อนซื้อบ้านนะครับ คือการผ่อนบ้านให้จำไว้เลยนะว่ามันเป็นการผ่อนของชิ้นใหญ่ระยะยาว บางคนซื้อบ้านโดยที่ลืมไปนะว่าเฮ้ยบ้านผ่อน 30 ปีนะครับนึกว่าผ่อน 2-3 ปีเฮ้ยไม่ใช่ บ้านผ่อนกัน 30 ปี มันเป็นการเดินทางไกลนะครับ ดังนั้นก่อนจะเดินทางไกล คุณต้องมาจัดการสุขภาพการเงินของคุณให้ดีก่อน checklist ง่ายๆครับว่าวันนี้สุขภาพการเงินเราดีไหมครับก็คือข้อ1ครับทุกวันนี้เนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยเรามีเงินเหลือกินเหลือเก็บทุกเดือนหรือเปล่านะครับถ้าในแต่ละเดือนโอ้โหเฮ้ยเดือนชนเดือนบางเดือนติดลบบางเดือนขอพ่อขอแม่เฮ้ยแบบนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณสุขภาพการเงินไม่ดี มาทำตรงนี้ให้ดีต่อเนื่องสัก 3-4 เดือนก่อนค่อยมาคิดเรื่องซื้อบ้าน เรื่องที่2ครับเมื่อกี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าบ้านที่เราอยากได้ผ่อนประมาณเท่าไหร่ สิ่งที่อยากให้ทำต่อมาครับคือไอ้ยอดนั้นน่ะเราสามารถเก็บเงินเท่านั้นได้ทุกเดือนจริงไหมนะครับเช่นตัวอย่างเมื่อกี้ซื้อบ้าน3ล้านผ่อน 21,000 ใช่ไหมครับคำถามคือคุณเก็บเงินเดือนละ 21,000 ได้ทุกเดือนหรือเปล่า ถ้าเก็บได้ต่อเนื่องกันสัก5เดือน6เดือนเนี่ยเป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณอาจจะเริ่มพร้อมแล้ว แล้วก็3ครับก็คือเรามีหนี้สินตัวอื่นอยู่เยอะไหมอันนี้สำคัญนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้ตัวอื่นที่มันดอกเบี้ยแพงๆหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดเนี่ยเป็นไปได้เคลียร์ซะให้หมดเคลียร์ซะให้น้อยที่สุดก่อนนะครับก่อนจะไปซื้อบ้านอันนี้ดีที่สุด เดินทางไกลพยายามอย่าเอาสัมภาระอะไรไปแบกขึ้นไหล่ให้มันเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะล้มกลางทางเอานะ แล้วก็3ครับคือการเตรียมความพร้อมด้านรายได้นะต้องบอกว่าวันนี้นะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำอาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์มากเนาะคนที่มีรายได้ประจำข้าราชการพนักงานเอกชนรัฐวิสาหกิจอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่กลุ่มที่มีปัญหาแน่ๆครับคือกลุ่มที่เป็นเจ้าของกิจการฟรีแลนซ์นะครับหรือว่าคนทำอาชีพอิสระเนาะอันนี้บอกเลยว่าหนักหนาพอสมควรเลยครับเพราะวันนี้ธนาคารเขายิ่งต้องการพิสูจรายได้พิสูจแหล่งที่มาของรายได้ของเราให้มันแบบหนักแน่นมากขึ้นนะครับเขาต้องการ make sure ว่าเฮ้ยไอคนนี้ที่กู้เงินไปอ่ะมันจะสามารถหาเงินมาคืนเขาได้จริงๆนะครับแต่ก็ต้องย้ำว่าไอ้ที่บอกว่ายากเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันจะทำไม่ได้นะครับมันทำได้อยู่นะแต่สิ่งที่ต้องมีนะผม list มาเบื้องต้นเลยนะที่คุณต้องมีแน่ๆคือ1นะครับถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณจะต้องมีหนังสือจดทะเบียนบริษัทนะครับหรือว่าใบจดทะเบียนพาณิชย์อะไรพวกนี้คุณต้องมีหจกบจกต้องมีก่อนแล้วนะฮะและต้องจดมาอย่างน้อย2ปีนะครับไม่ใช่จดวันนี้พรุ่งนี้กู้อันนี้ไม่ตรง criteria แน่ๆนะครับจดอย่างน้อย2ปี เรื่องที่2ครับคือหนังสือ VAT นะครับถ้าเกิดว่ารายได้เกิน1.8 ล้านมีการจด VAT ไหมภพ20มีไหมอันนี้เขาขอแน่นะครับและอันนี้สำคัญใส่ดอกบัวดอกจันไว้เลยคือหลักฐานการจ่ายภาษีไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์ทำอาชีพอิสระเจ้าของกิจการสุดท้ายแล้วแหล่งรายได้ที่ธนาคารเขาจะเชื่อถือได้มากที่สุดครับคือหลักฐานการเสียภาษีเพราะว่าภาษีที่เรายื่นไปเนี่ยเรายื่นรายได้ที่แบบ minimum ที่สุดแล้วไม่มีใครยื่นรายได้เยอะที่สุดกับสรรพากรถูกไหมครับส่วนมากเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยรายได้ที่เขาจะเรียกว่าจะยอมรับได้มากที่สุดก็คือหลักฐานการเสียภาษีนะครับดังนั้นถ้าวันนี้คุณขายของออนไลน์ทำธุรกิจนะครับต่อให้รายได้เยอะนะแต่รายได้ไม่เข้าระบบ ไม่เสียภาษีต้องบอกว่าการยื่นกู้เป็นเรื่องที่ยากแบบยากสุดๆไปเลยนะครับในตอนนี้นะและสุดท้ายครับคือเอกสารรายได้บิลซื้อบิลขายใบหักหน้าที่จ่ายต่างๆถ้ามีเนี่ยคุณเก็บไว้รวบรวมเป็นเอกสารนะครับของเหล่านี้สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นเรียกว่ามันจะกลายเป็นหลักฐานที่ทำให้เราสามารถกู้ผ่านได้ง่ายขึ้นเลยนะฮะและผมย้ำนะครับว่าเอกสารที่ผมพูดมาสัก 4-5 ตัวนี้เนี่ย ถ้าวันนี้ไม่มีนะต้องบอกว่าโอกาสการกู้ผ่านเนี่ยยากแบบยากมากจริงๆนะฮะข้อ4ครับก็คือการเตรียมพร้อมเรื่องเงินสำรองก่อนซื้อบ้านนะครับผมว่าวันนี้ทุกคนน่าจะ agree ตรงกันกับผมเนอะว่าการเก็บเงินสำรองการมี emergency fund สักก้อนนึงเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเนาะเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องที่สำหรับทุกคนที่อยากจะวางแผนซื้อบ้านแล้วมันรอดอ่ะคุณต้องมีนะครับซึ่งไอ พอร์ตเงินสำรองฉุกเฉินก้อนนี้เนี่ยผมมองว่ามีสัก 6 เท่าของเงินผ่อนต่อเดือนเนี่ยผมว่าเป็นตัวเลขที่กำลัง make sense นะครับ อย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยถ้าเราผ่อนประมาณเดือนละ 20,000 นะครับเคสตัวอย่างเอาตัวอย่างเดิมนะ 20,000 6 เท่าของ 20,000 ก็คือ 120,000 นะครับดังนั้นเงินสำรองก่อนซื้อบ้านที่ควรจะมีในการซื้อบ้านสัก 3 ล้านเนี่ยก็คือประมาณ 120,000 บาทนะครับที่อยากให้ทุกคนมีไว้นะฮะและข้อ5นะครับก็คือรักษาเครดิตการเงินของตัวเองให้ดีนะครับไม่มีเงินเนี่ยมันแย่พอๆกับการที่เราไม่มีเครดิตเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงมากๆเลยนะครับคือการที่เราไปทำธุรกรรมการเงินกับธนาคารนะครับการขอสินเชื่อต่างๆรวมถึงการขอกู้บ้านเนี่ยธนาคารเขาจะต้องมีการเช็คเครดิตการเงินเราอยู่แล้วถูกไหมเพราะธนาคารเขาต้องอยากรู้สิว่าไอ้ลูกค้าคนนี้มันเป็นคนที่มีระเบียบวินัยทางการเงินไหมเครดิตการเงินมันเป็นอย่างไรนะครับเครดิตการเงินจะแสดงออกมาหมดเลยครับว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่มีวินัยการเงินยังไงจ่ายเงินช้าไหมนะครับมีวินัยการจ่ายหรือเปล่าไปสร้างหนี้ซี้ซั้วหรือเปล่าตรงนี้สามารถบอกได้โดยเครดิตการเงินหมดเลยนะครับซึ่งการกู้ซื้อบ้านย้ำนะครับว่าต้องรักษาเครดิตการเงินให้ดีก่อนที่จะไปยื่นกู้สักประมาณ6เดือนเนี่ยกำลังสวยกำลังแจ๋วเลยนะครับและการสร้างเครดิตการเงินจริงๆมันก็เรียกว่าเป็นการ maintain ให้มันดีอ่ะมันทำง่ายๆครับ3ข้อง่ายๆจำไว้เลยข้อ1อย่าไปสร้างหนี้เกินตัวนะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปสร้างหนี้อะไรไม่จำเป็นก็ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องกู้นะครับกู้เท่าที่จำเป็นและผ่อนชำระคืนไหวนะครับข้อ2ครับคือการชำระยอดหนี้สินเชื่อต่างๆหนี้บัตรหนี้สินเชื่อต่างๆเนี่ยให้ตรงเวลาตรงตามดิวที่เขากำหนดครับเขากำหนดวันที่1คุณก็จ่ายวันที่1อย่าจ่ายเลทนะฮะเอาให้ตรงและข้อ3ข้อสุดท้ายครับเวลาจ่ายบิลเนี่ยจ่ายให้มันเต็มยอดอย่าไปจ่ายขั้นต่ำหรือจ่ายไม่ครบนะครับเช่นรอบดิวมาบอกให้จ่าย10,000คุณก็ต้องจ่าย10,000นะครับอย่าไปจ่าย 1,500 600 ขยักไว้หน่อยแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วมันไม่เป็นผลดีกับเครดิตการเงินนะครับดังนั้น3ข้อนี้ไม่สร้างหนี้เกินตัวจ่ายให้ตรงเวลาจ่ายให้ตามยอดเนี่ยผมว่า เป็นเรื่องพื้นฐานแล้วกันนะไม่ใช่ว่าแบบคนที่จะซื้อบ้านค่อยทำทุกคนที่ฟังซื้อไม่ซื้ออยากให้ทำ3เรื่องนี้ maintain ไว้นะครับให้เครดิตการเงินดีไว้เวลาเราอนาคตเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินต้องไปทำธุรกรรมอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับดังนั้นนะครับทั้ง5ข้อนี้ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยผมว่าเป็น5ข้อพื้นฐานนะครับที่จะช่วยให้เราสามารถกู้บ้านผ่านในสถานการณ์ที่หลายๆอย่างมันดูไม่เป็นใจเหมือนในปี 2567 นี้นะครับ ก็ย้ำนะครับว่าปีนี้มันกู้ยากขึ้นจริงครับ ธนาคารมีเกณฑ์มี criteria ที่เรียกว่าเข้มข้นขึ้นจริง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกู้ไม่ผ่านนะครับ ลองทำดู และไอ้ทั้ง 5 ข้อที่ทำเนี้ย ถ้าทำหมดนะครับ ถึงจะการันตีไม่ได้ว่าจะผ่าน 100% นะ แต่โอกาสกู้ผ่านมีมากขึ้นกว่าครึ่งหนึ่งแน่นอนนะครับ อันนี้รับประกันได้เลยนะ ก็สุดท้ายครับ ยังไงก็ดีถึงตอนนี้สถานการณ์มันจะดูแบบเรียกว่าไม่ค่อยเอื้ออำนวยเนาะแต่ว่าผมก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่อาจจะยังไม่ว่าจะผ่อนบ้านอยู่ หรือกำลังอยากจะซื้อบ้านเนี่ยก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับ อยากให้ทุกคนวางแผนดีๆเนาะผมเชื่อมั่นมาก ๆ ว่าต่อให้เศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงก็ตาม ถ้าเราจัดการ personal finance ดีอะครับสุดท้ายแล้วเราสามารถจัดการชีวิตดูแลชีวิตได้โดยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถึงแม้เศรษฐกิจต่างๆ จะเป็นยังไงก็ตาม ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเทคนิคต่างๆ ที่เล่ามาเรื่องราวที่เล่ามาครับ สามารถพิมพ์คำว่าชอบนะครับ หรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับ จะขอบคุณมากเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมและทีมงานนะผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ และถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์มีข้อเสนอแนะติชมอะไร สามารถพิมพ์มาบอกมาพูดคุยกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ